สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้าคนเซียนบอลครับ วันนี้ก็วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลลงทำการแข่งขันกันมากมายนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมาหนึ่งคู่นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวเซียนบอลไว้พิจารณาครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ในช่องคนเซียนบอลด้วยนะครับ ใครที่เขารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อคืนก็ให้อาร์เซนอลไปนะครับ อาร์เซนอลก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ อาร์เซนอลก็เข้าเต็มๆนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ใครที่ตามพี่เป้าเมื่อวานนี้ก็รับทราบไปนะครับ อาร์เซนอลเอาชนะไปได้4-2นะครับ ส่วนวันนี้ก็หยิบยกเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นคู่ระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบิเลเฟลนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 2:30 นะครับคิกออฟกันครับ ก็จะลงเตะคิกออฟกันในเวลา 2:30 ครับ เราไปดูผลงานของทั้งคู่นะครับ Head to Head นะครับ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันมาก็เป็นบาเยิร์นเอาชนะได้หมดนะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เอาชนะบิเลเฟลได้หมดนะครับ 5 นัดหลังสุดที่พบกัน แล้วก็ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งบาเยิร์นก็เก็บชัยชนะรวดนะครับ ผลงานดีมากนะครับสำหรับบาเยิร์นนะครับสำหรับเสือใต้นัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งเอาชนะตีเกตมาในรายการสโมสรโลกนะครับ ก็คว้าแชมป์มาชนะมา 2 นัดครับคว้าแชมป์สโมสรโลกมาครับ ก็ทำให้มีกำลังใจฮึกเหิมครับและเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านเฝ้ารังเจอบิเลเฟล ทีมที่มีผลงานเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับทางฝั่งบิเลเฟลนี่ผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ เกมรับก็ค่อนข้างมีปัญหาเสียประตูง่ายอยู่นะครับ ดังนั้นจึงมองว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเพิ่งได้แชมป์สโมสรโลกมากำลังฮึกเหิมกำลังใจดี ดังนั้นเกมนี้เล่นในบ้านด้วยก็น่าจะถลุงบิเลเฟลได้ไม่ยากนะครับ ปกติเกมรุกก็ค่อนข้างจัดจ้านอยู่แล้วนะครับ สภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ก็สมบูรณ์ด้วยทั้งคู่นะครับ แต่เกมรุกสำหรับบาเยิร์นมิวนิกกองหน้าจัดจ้านกว่านะครับ เป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้หลากหลาย และก็การเข้าทำการสกอร์ทั้งได้ทุกรูปแบบนะครับ ก็เป็นทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดในโลกนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกในเวลานี้นะครับ ดังนั้นจึงมองว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับ สกอร์ที่คาดก็ 4-0 นะครับ เป็นทางฝั่งเสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิกที่เปิดบ้านเอาชนะบิเลเฟลไป 4-0 คู่นี้ฟันธงเชียร์เสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีเด็ดในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เขารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ครับแต่ใช้ชื่อเดิมช่องคนเซียนบอลครับ คืนนี้เราเชียร์เสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ